ลุงกะสวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับกา อีหลาลงเครื่องบินมาแล้วครับ ตอนนี้กำลังสิผ่านตมแล้วก็เอาของเนาะเอากระเป๋าครับพี่น้อง แล้วก็จะได้ย่างมานี่แหละครับ ชั้น2ประตู3ตอนนี้เฮาอยู่ชั้น2ประตู3ครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งบรรยากาศเนี่ยครับมี FC มีทีมงานเฮามารับหลาย บ้านฮักหลายๆบ้านครับ มารอรับพี่หลารอรับบอสโจเนาะพี่น้องครับ โอ้กำลังใจท่วนท่ม กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยครับ เนี่ยครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเฮามารอน้ำกันรอไปน้ำกันครับพี่น้องค่ะฝากพี่น้องครับกดติดตามไว้น้ำครับผม เดี๋ยวผมสิตอนเนี้ยผมก็ไลฟ์สดอยู่เครื่องอีกเครื่องหนึ่งของผมไลฟ์สดอยู่ครับผม เครื่องนี้ผมก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
ของประตู3
อ๋อตอนนี้อีก20 นาที
กำลังไล่สดแมนแมนแมน
โอ
แม่พญาลำเพลิน
้ ตอนนี้ก็
ของเจมยังไม่ได้ลงเลย
อีก20นาทีคนยังอยู่หลายไหมครับเลยบ่ได้ลง
อ่า นี่มาช่องนี้10,000แล้วเนี่ย
ตอนนี้ครับคนไปเบิ่งช่องแม่พญา
ช่องนี้แม่พญา
ไปเบิ่งทางพุ่น
อันนี้จะได้เห็นอีกมุมนึง
อันนี้ก็สิไล่อยู่ทางนี้
วิดีโอคอลมันยังไงไปอยู่ในห้องน้ำแม่วิดีโอคอลมา
ฟัง FC
เมื่อกี้พี่นนท์บอกมาแล้วมาแล้วพาวิ่งไปห้องน้ำมาเสร็จ
พ่อเอกโทรมา
ครับ
พ่อเอกน้องครูวิดีโอคอลมาเหมือนกัน
อ๋อ
เข้าห้องน้ำอยู่
แมน วิดีโอคอลแม่มัน
เดี๋ยวครับพี่น้องล่อไปน้ำกันครับพี่น้องครับ เนี่ยตอนนี้เสี่ยอาร์มก็ไล่สดแทนผมครับ นี่มาเบิ่งบรรยากาศครับ
อยากดูเสี่ยเอ็ม
บ้านนะ
เอาอยากดูเสี่ยเอ็มเนาะ
สวัสดีครับ
รักน้องมากครับผม
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่ฮักและเมตตาเด็กน้อยคนนี้ น่าจะเป็นเด็กแหละเนาะ
โอ้ยบเด็กแล้ว
เด็กน้อยเด็กน้อยคนนี้แต่ว่าหน้าก็สิเฒ่าแน่ก็ขอโทษด้วย
แล้วผมล่ะผมเนี่ย
ผมไปแล้ว มันคิดหลายเนาะตะกี้คิดหลายเฮ็ดหลายอย่างหลายแนว
ครับเห็นบ่นี่เพื่อนจับสอง
นี่เราไปน้องกะ
ก็เนี่ยเป็นกำลังใจนะครับ
ตะเอเนี่ย
เนี่ยว่า
ไปกินไปพี่น้องเบิ้ง
ครับก็ให้ก็ฝากติดตามคลิปด้วยเนาะฝากติดตามคลิปถ้าลงไลฟ์แล้วก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับก็
ครับ แมนฝากติดตามคลิปแล้วก็ แมนก็จะเฮ็ดคลิปม่วนๆให้พี่น้องเบิ้งครับ
ให้พี่น้องเบิ้งนะครับฝากช่องเสี่ยเอ็ม Jo2 นะครับประธานรุ่นเด้นี่ประธานรุ่นนะครับ
ครับผม ประธาน
อันนี้จะดูนี่บรรยากาศข้างนอกนะครับให้ดูบรรยากาศข้างนอกเนาะ
นี่ครับพี่น้องก็ฟังนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับพี่น้องเป็นอีกมุมหนึ่ง ฟังที่แบบมาฮับ FC ไอ้มาฮับอีหลาเนาะ เนี่ยครับฟัง FC แต่ว่าขนาดสิมีหลายจุดครับตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้จุดนี้ก็มีประมาณเท่านี้แต่สิกำลังมาเรื่อยๆครับแต่มีหลายคนทักมาหาผมว่าอยู่ไหนกันแล้วตอนนี้
ก็รอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้เสี่ยเอ็มเนาะ
ครับ
นะครับผม ครับสาธุครับพี่น้องครับก็ขอบคุณทุกแรงใจนะครับผมก็ยินดีนะครับเห็นพี่น้องเม้นมาคุยกันนะครับดีใจเนาะ
ขอบคุณหลายๆครับ ดีใจเด้ดีใจเด้แบบพี่น้องมาแบบ มาเบิ่งหลายแล้วก็ให้กำลังใจหลาย
แม่
เออ
เราก็เพิ่งมาเนาะ
กะ แม่นก็เพิ่งมากอะโอ้ เสียนนท์สิพาเรียนอีกแล้วครับพี่น้อง เนี่ยเขามาเบิ่งกัน
ครับผม
เสียนนท์กำลังโทรคุยครับพี่น้อง
สั่งเสื้อ
โอ้สั่งเสีย
ครับได้ครับเดี๋ยวโทรเบอร์ไม่พื้นได้ป่ะครับมีแนวจดป่ะ
โอ้ยว่าแม่นมีอัปเดตทางคุณ
097ครับ
เปิด2จอไปโหลดครับพี่น้องครับ
3
เนี่ย โอ้ 3,700 คนไปยาวๆพี่น้องครับ ยาวๆครับยาวๆพี่น้องยังอยู่กับผมผมก็ไล่ต่อครับ กาคลิปครับพี่น้องคลิปกาผมก็จะถ่ายคลิป เป็นบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับก็ฝากพี่น้องนะ ขอมาเบิ่งน้ำด้วยครับผมเป็นกำลังแห่งใจให้ครับขอบคุณทุกความรักความเมตตาครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ
กลับบ้านแล้วใช่ไหม
ไม่จะไปบ้านแพงก่อนแล้วก็วันที่13กลับ
อะไรนะ
ไม่จะไปเซ็นเอาที่
อ๋อ
ยังเกาะ
ไปเซ็นเขาซื้อที่ดิน
เอาความจริง
กูไปซื้อที่แหม
จักร้อยอะไร
200 กว่าไร่
200 กว่าไร่ปล
ประมาณ
สะอ่อน
า
300 กว่าล้าน
300 กว่าล้านปลา
300 ล้าน
ว่าแมง
ที่โคงเจียม
หัวคงเทียม
ชื่อน้องของโคงเจียม
มีกระสามว่าถ้าพันล้านนี่แสดงว่าตกตำลึงกระบวก
โอ้
ร้อนพันล้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
ช่วงนี้ต้องจอบดีๆด้วยเนาะ
ครับ
จอบดีๆ
ช่วงนี้ต้องจอบดีๆครับเสี่ยเอ็มนี่ถือสองมือรวดครับผมเพราะว่าตึงๆนะครับเพราะว่า
ตึงๆเลย ให้พี่น้องเบิ่ง
พอเทมคำใดคำนั้นเด้ บอลงครับ
บ่ลงก็คือบ่ลง
บอลงเดี๋ยวรอนู่นแหละรออีลากลับนู่นแหละครับ
แมน
อีลากลับนู่นแหละเจม อาจหรือถ้าแบตหมดก็อันนี้อาจจะไม่แน่เพราะว่ามันบ่สะดวกใน
ดับตึ๊บไปจริงๆเนาะ
เพราะว่ามันชาร์จตอนไลฟ์มันยากไงคือ
มันสะดุดอีกฮ้อน
ต้องออกมาจากช่อง
แต่ว่าก็น่าสิไหวอยู่เพราะว่าแบตเต็มอยู่
ไหวครับเสียงชัดเจนแจ่มแจ้ง
เนี่ยตอนนี้พ่อการใจจากการคำนวณ พ่อการใจคาดการณ์ว่าน่าจะออกทางนี้แน่นอน
ยังพี่น้องยังอยู่กันได้นี่ไม่ได้ค้างแล้วนี่ค้างนานแล้วนี่3,000
พี่น้องยังอยู่เนี่ยเอา 3,600 เอาเนี่ย
เอาได้เห็นอีกมุมหนึ่งเด้
แม่นได้เห็นอีกมุมหนึ่ง ก็คือเป็นมุมฝั่ง FC เนาะ
แม่นครับ
ฝั่งทางไทย
เพิ่นถ้าเพิ่นลงมานะครับผ่านตม.ก็จะลงอันนี้
แม่น้องก็จะเห็นทั้งสี่เลย ป๊าบดูสิ
ป๊าบ
หวาย
ควบได้แล้ว
โสภาเลย
นี่เป็นตม.
ตม.
ออกทางไหนกันนี่
มาดูนี่ ดู
สวัสดีครับผมสองเสี่ยวสวัสดีครับผม
เอาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
ครับเสี่ยผมครับเสี่ย
ครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายครับผมครับ
ครับผม
เห็นแต่ในนั่นเนาะวันนี้ตัวจริงก็เจอ
ครับ
รอบ่ครับตัวจริงรอบ่
รอครับผม
ก็ลองบอกว่ารอทัวร์
เออ
สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดไป สุดยอดที่ว่าไปให้กำลังใจน้องด้วยเวทีนาฬิกาเนาะเวทีโตเกียว
เอานี่ละลงมาบางนี่บ่พี่น้องนี่ เอามาลุ้นไปน้ำกันครับผม
ห้า สี่
เฮ้ยยัง
สาม
เออเอาเดี๋ยวฝากถือก่อนฝากถือก่อนเดี๋ยว
ด้วยกันนะครับ
พี่น้องครับตอนนี้เฮาก็ล่อไปเรื่อยๆครับผมล่อไปน้ำกันพี่น้อง FC ก็มาหลายบ้านฮักกะหลายๆหลังครับก็มาหลายก็คลิปนี้เดี๋ยวผมสิตัดต่อแล้วก็ลงให้พี่น้องเบิ่งก่อนแบบ real time เลยเนาะ ครับแต่ตอนนี้ระวังล่ออีหลาบ้อนได้ตอนนี้กำลัง ผ่านตอม่ออยู่ตอนนี้แล้วก็ ล่อเอากระเป๋าเนาะ ครับผมเดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้พี่น้องในเบิ่งก่อน ครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ